Toyota FJ Cruiser ปี 2025 กลับมาอีกครั้งในฐานะรถ SUV สายออฟโรดที่มีชื่อเสียงและโดดเด่นมาโดยตลอด คราวนี้มาพร้อมกับการออกแบบที่แข็งแกร่งและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และดีไซน์ที่กล้าหาญทำให้ยังคงแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆ บนท้องถนนสำหรับใครที่ต้องการทั้งความทนทานและความน่าเชื่อถือในรถคันเดียว ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือผจญภัยนอกเส้นทาง FJ Cruiser 2025 คือคำตอบที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกกับนวัตกรรม ดีไซน์ภายนอกของ FJ Cruiser 2025 ยังคงเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันที ตัวถังทรงเหลี่ยมสูงโปร่งและสัดส่วนที่กว้างยังคงถูกเก็บไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าทรงกลมและกระจังหน้าดุดันยังคงเป็นจุดเด่น แต่เสริมด้วยเส้นสายที่คมชัดและไฟเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกบึกบึนและล้ำสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ซุ้มล้อขนาดใหญ่และตัวถังทรงแข็งแรงแสดงถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ด้านบนติดตั้งราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระและอุปกรณ์แคมปิ้ง ส่วนประตูท้ายบานสวิงยังคงสไตล์ดั้งเดิมเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ขุมพลังของ FJ Cruiser รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เครื่องยนต์ให้แรงม้าและแรงบิดที่ตอบสนองทั้งออฟโรดและการขับขี่ประจำวัน พร้อมกับประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมโหมดเลือกการขับบนพื้นผิวต่างๆ เช่นโคลนหิมะหรือทรายช่วยให้ควบคุมได้มั่นใจระบบช่วงล่างที่เสริมความแข็งแรงยังคงทนทานสำหรับเส้นทางสมบุกสมบัน แต่ก็ยังให้ความนุ่มนวลเวลาขับในเมือง ระบบเกียร์ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วและลื่นไหล มอบความมั่นใจทั้งการขับขึ้นทางชันและทางตรง ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้ทั้งทนทานและสะดวกสบาย วัสดุถูกเลือกให้แข็งแรงต่อการใช้งานจริง เช่นเบาะหุ้มวัสดุกันน้ำที่ทำความสะอาดง่าย แต่ยังคงความนุ่มนั่งสบายแผงคอนโซลดีไซน์ทันสมัยติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การนำทางขั้นสูงและระบบสั่งงานด้วยเสียงพอร์ต USB หลายตำแหน่งการชาร์จไร้สายและการเชื่อมต่อบลูทูธทำให้สะดวกสบายในทุกการเดินทาง ระบบเสียงพรีเมียมให้ความบันเทิงเต็มอรรถรส ระบบปรับอากาศถูกพัฒนาให้เหมาะกับทุกสภาพอากาศ และยังมีช่องเก็บของและพื้นที่วางแก้วที่ใช้งานง่าย เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ทำให้เหมาะทั้งกับครอบครัวและนักเดินทางสายผจญภัย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถตัดหลังพร้อมกับระบบป้องกันการชนที่ตรวจจับคนเดินถนนและถุงลมรอบคัน โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและระบบเบรกขั้นสูงช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับในเมืองและนอกเส้นทาง ฟีเจอร์ออฟโรดเป็นจุดขายสำคัญของ FJ Cruiser 2025 มาพร้อม Diff Lock ระบบควบคุมความเร็วคงที่ขณะไต่เขาหรือทางลาดชัน ระบบช่วยลงทางชันมุมไต่และมุมจัดที่เหมาะสมกับการลุย ระบบช่วงล่างยกสูงและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วยปกป้องชิ้นส่วนสำคัญ ทำให้ไม่ว่าจะเจอเส้นทางโหดแค่ไหน FJ Cruiser ก็พร้อมเผชิญหน้าได้เสมอ นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ที่ปล่อยไอเสียน้อยลงแต่ยังคงสมรรถนะสูง และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าในอนาคต เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่มุ่งสู่การขับขี่อย่างยั่งยืน โดยรวมแล้ว Toyota FJ Cruiser 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการกลับมาของตำนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันว่ารถ SUV สายลุยยังคงมีเสน่ห์และเป็นที่ต้องการในยุคปัจจุบัน มันยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยที่ครบถ้วน เหมาะทั้งกับแฟนพันธุ์แท้ที่คิดถึง FJ Cruiser และผู้ใช้รุ่นใหม่ที่มองหารถที่แข็งแกร่ง สวยงามและน่าเชื่อถือ ไม่ว่าคุณจะชอบทริปผจญภัยระยะไกล ทริปแคมปิ้ง หรือเพียงแค่มองหารถ SUV ที่ไม่เหมือนใครและพร้อมใช้งานได้ทุกสถานการณ์ Toyota FJ Cruiser 2025 ก็ตอบโจทย์ทั้งหมดมันเป็นรถที่ทั้งแข็งแรงทันสมัยและใช้งานได้จริงโตโยต้าสามารถสร้างสมดุลระหว่างความดั้งเดิมและนวัตกรรมได้อย่างยอดเยี่ยม รีวิวนี้จะทำโดยช่อง Supercar Secret ช่องที่นำเสนอรีวิวรถล่าสุดข้อมูลเชิงลึกและรายละเอียดของยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Supercar Secret แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่โลกแห่งยานยนต์ไปพร้อมกัน